ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำเว็บไซต์นะครับโดยใช้ Google Sites นะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมีบัญชี Gmail นะครับ ซึ่ง จะต้องทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราล็อกอินแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะ เป็นชื่อของเรานะครับเป็น Gmail ของเรานะครับ จากนั้นนะครับวิธีการเข้า Google Sites นะครับให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า site นะครับ sites.google นะครับ .com นะครับจากนั้นกดปุ่ม Enter ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าของ Google Sites เรียบร้อยแล้วนะครับ การสร้าง เว็บไซต์ใหม่ครับให้คลิกตรงนี้ครับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ จากนั้น ดูส่วนประกอบของ Google Sites ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อเว็บไซต์นะครับชื่อเว็บไซต์ของเรานะชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ บริเวณด้านขวามือนะครับก็จะมีแท็บอยู่3แท็บนะครับแท็บแรกก็คือแทรกนะครับแทรกมีแทรกอะไรบ้างแทรกกล่องข้อความแทรกรูปภาพแทรก โค้ดการฝังนะครับแทรก ข้อมูลจาก Google Drive นะครับแล้วก็มี Layout นะครับ Layout ก็คือรูปแบบที่ Google Sites ได้กำหนดมาให้เรานะครับนะ แทรกข้อความแบบยุบได้นะครับแทรกสารบัญแทรกภาพหมุนแทรกปุ่มแทรกตัวแบ่ง แทรกตัวยึดแทรก YouTube แทรกปฏิทินแผนที่เอกสารสไลด์ ชีตฟอร์มแผนภูมินะครับ ต่อไปครับแท็บที่2ก็คือหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บเนี่ยตอนนี้หน้าเว็บของเราตรงนี้เป็นหน้าแรกนะครับเป็นหน้าแรกถ้า เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีหลายๆหน้า นะเราจะใช้หลายๆหน้าเราก็แค่มาคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ คลิกบวก แล้วก็ สร้างชื่อหน้านะครับสร้างชื่อหน้า ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็ คลิกที่เสร็จสิ้นนะครับก็จะมีหน้าใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งหน้าใหม่นี้ก็จะปรากฏอยู่บนด้านบนของเว็บไซต์ของเราตรงนี้นะครับ แท็บที่3นะครับก็คือธีมก็คือรูปแบบนะครับรูปแบบเราสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับว่าเราจะเอารูปแบบไหนอันดับแรกที่กำหนดให้เราเนี่ยก็คือเป็น รูปแบบของเรียบง่ายนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับนะเลือกโทนสีได้ อันนี้ก็คือส่วนประกอบต่างๆของ Google Sites นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนของเว็บไซต์เราจริงๆนะครับคือ สิ่งที่เราเห็น ตรงนี้กับสิ่งที่ คนเข้าชมเว็บไซต์เราเห็นก็คืออันเดียวกันนะครับ นะเราเห็นแบบไหนคนที่มาเข้าชมเว็บไซต์ของเราก็จะเห็นแบบนั้นนะครับ เอาละ เรามาเริ่ม ทำเว็บไซต์กันเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ ใส่ชื่อเว็บไซต์ก่อน นะครับใส่ชื่อเว็บไซต์ก่อน ชื่อเว็บไซต์ของผมเป็นวิทยาการคำนวณอย่างนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนข้างบนปุ๊บข้างล่างก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ย พอเราเมาส์ชี้ตรงนี้เห็นไหมครับตัวนี้บอกว่าเพิ่มโลโก้ได้ เพิ่มโลโก้ได้นะครับผมลองเพิ่มดูนะครับถ้าใครอยากเพิ่มโลโก้นะครับคลิกเพิ่มโลโก้ครับ จากนั้นเนี่ย มันก็จะเปิดหน้าต่างการตั้งค่าขึ้นมา แล้วก็ในแถบของรูปแบบแบรนด์ตัวนี้นะครับมีโลโก้เห็นไหมครับอัปโหลดหรือว่าเลือกนะครับเราก็ เลือกที่โลโก้นะครับอัปโหลดครับ แล้วก็ไปเลือกโลโก้ของเรานะครับถ้าเรามีโลโก้นะก็คลิกเลือกโลโก้แล้วคลิก Open นะครับ เห็นไหมครับโลโก้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็ปิดไปเลยครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นชื่อห้องเรียนนะครับชื่อห้องเรียนเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมจะตั้งชื่อว่า ห้องเรียน ห้องเรียนวิทยาการคำนวณป .4 นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับคลุมดำนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบที่ตั้งมาให้นะครับก็มีชื่อเรื่องนะครับสังเกตตรงนี้นะครับถ้าเป็นชื่อเรื่องจะเป็นตัวใหญ่นะครับถ้าเป็นส่วนหัวก็จะเล็กลงมาหน่อยส่วนหัวย่อยนะครับหรือข้อความขนาดเล็กนะครับอันนี้เราเลือกชื่อเรื่องก็ได้ครับ จากนั้นตรงนี้ก็คือรูปแบบของฟอนต์นะครับ ฟอนต์ก็คือรูปแบบตัวหนังสือนะครับผมใช้ตัวนี้นะ ใบจามรีตัวนี้นะครับ เลือกไปขนาด หนา หนาครับ เลือกขนาดอักษรนะครับผมเลือกที่36ลองดูครับเราขยายตรงนี้ได้นะครับอันนี้ขยายได้นะครับ ขยายได้ ถ้าอยากต้องการใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนเป็น48ได้ไหมเอ่ย หรือถ้าในนี้ไม่มีนะ ในนี้ไม่มีนะครับเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ไปได้นะครับ จะเป็นตัวหนาหรือตัวเอียงขีดเส้นใต้ไหมนะครับ หรือสีแบบอักษรนะครับสีของข้อความเนี่ยเราอยากจะเลือกเป็นสีอะไรนะครับ ระหว่างสีพื้นหลังกับสีตัวอักษรนะครับไม่ควรจะเป็นสีที่มันกลืนกันนะครับ ก็ให้มันเป็นสีที่แตกต่างกันนะครับ โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ส่วนตรงนี้เราเรียกว่าส่วนหัวนะครับเราเรียกว่าส่วนหัวนะครับ ดูประเภทของส่วนหัวนะครับ นะว่าจะเป็นหน้าปกถ้าหน้าปกก็ใหญ่หน่อยนะครับหรือแบนเนอร์ขนาดใหญ่ หรือจะเป็นแบนเนอร์เฉยๆหรือจะเป็นเฉพาะ ชื่อเรื่องเท่านั้นนะครับก็จะมีแต่ชื่อเรื่องนะครับตอนนี้ผมจะเลือกเป็นแบบแบนเนอร์นะครับ นะแบบแบนเนอร์นะครับก็ดูดีหน่อยนะครับจากนั้นเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับกลับไป ต่อไปนะครับเราจะทำการเปลี่ยน ส่วนหัวตรงนี้นะครับเปลี่ยนส่วนหัวของเว็บไซต์เรานะครับ ถ้าเรามีรูปภาพอยู่แล้วนะครับก็ดีนะครับถ้าเราไม่มีเดี๋ยวเราไปเลือกเอานะครับ คลิกที่เปลี่ยนรูปภาพนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามี รูปภาพอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ไปคลิกที่อัปโหลด นะครับแล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะครับกรณีที่เราไม่มีนะเราไม่มีภาพพื้นหลังส่วนหัวนะครับเราก็เลือกเอาครับ เราใช้เลือกรูปภาพนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีครับแกลเลอรี่แกลเลอรี่ก็คือเป็น แกลเลอรี่ที่ Google Site เตรียมไว้ให้เรานะครับเราสามารถเลือกใช้ได้นะครับนะพวกนี้นะครับถ้าชอบก็เลือกใช้ได้นะครับ นอกจากแกลเลอรี่แล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าใครอยากได้อันไหนก็คลิกไปเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับผมก็จะลองค้นหาดูนะครับอย่างเช่น วิทยาการคำนวณนะครับลองดูนะครับค้นหาครับ โอเคอันไหนใกล้เคียง ผมเลือกแบบนี้แล้วกันครับตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็เลือกครับ นี่ครับเห็นไหมครับก็ เราก็จะได้พื้นหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ส่วนหัวเราเรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนหัวเราเรียบร้อยแล้ว โอเคครับต่อไปนะครับเราจะเริ่ม ทำเนื้อหากันแล้วนะครับ สมมุติว่าผมกำหนดตัวนี้นะครับให้เป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเนี่ยนะครับคุณครูอาจจะทำเป็นหน้าทักทายนักเรียนนะครับ นะเราก็แค่แทรกกล่องข้อความเข้ามานะครับ แทรกกล่องข้อความเข้ามาทักทายกับนักเรียนนะครับก็ผมอาจจะบอกว่า สวัสดีครับนักเรียนนะครับ สมมุตินะครับว่า ผมจะทักทายนักเรียนแบบนี้นะครับบอกว่าสวัสดีครับนักเรียนเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของครูสันทัศน์นะครับ ให้นักเรียนเลือกเรียนตามเนื้อหาบทต่างๆแล้วทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วแต่คุณครูว่าคุณครูจะทักทายนักเรียนอย่างไรนะครับ ทีนี้เนี่ย ในเบื้องต้นนะครับในช่วงนี้เนี่ยเราก็ ทำสัก 2-3 เรื่องก่อนนะครับ ก็ให้คุณครูไปที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับหน้าเว็บนี้นะครับ หน้าของเราตรงนี้เป็นหน้าแรกเป็นหน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับเป็นหน้าแรกนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเพิ่มหน้าเข้าไปนะครับผมจะเพิ่มว่าเป็นบทที่1นะครับส่วนของคุณครูนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณครูนะครับก็ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับบวกตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ ผมตั้งชื่อว่าบทที่1เสร็จแล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้นครับ พอเราเพิ่มบทที่1ที่เป็นหน้าบทที่1แล้วนะครับมันก็จะเพิ่ม หน้าบทที่1ให้เราอัตโนมัตินะครับพร้อมกับ มีตัวนำทางหรือว่าลิงก์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นบทที่1นะครับ จากนั้นเราก็แก้ตรงนี้ครับบทที่1สมมุติของผมเป็นเรื่อง เที่ยวบ้านคุณย่านะครับ อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเหมือนหน้าแรกเลยนะครับเราก็ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรนะครับ คลุมดำก่อนนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษร ขนาดที่เราต้องการนะครับ พิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยพอหน้าที่1เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการ แทรกเนื้อหานะครับแทรกเนื้อหาก็คือแทรก ไปที่แทรกนี้นะครับ ผมจะ ทำให้คุณครูดูนะครับแทรกไฟล์ PDF นะครับแทรกแล้วก็แทรกวิดีโอแล้วก็แทรก Google Form ที่เป็นข้อสอบนะครับสมมุติว่า ผมจะแทรกเนื้อหาผมก็แทรกจาก Layout ตรงนี้นะครับผมเลือกอันนี้นะเลือกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะแทรกเป็นไฟล์ PDF ที่ผมอัปโหลดขึ้น Google Drive เรียบร้อยนะครับ นะผมก็คลิกเข้าไปบวกครับ แล้วก็เลือกจาก Drive นะครับ พอเราเลือกจาก Drive นะครับด้านขวามือมันก็จะปรากฏ Google Drive ของเราขึ้นมานะครับผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้ครับเรียนออนไลน์ครับดับเบิลคลิกเข้าไปไฟล์นี้ครับการคำนวณเบื้องต้นนะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็คลิกปุ่มแทรก ตรงนี้นะครับถ้ามันเล็กเกินไปเราสามารถขยายได้นะครับขยายได้ครับขยายออกมาครับ สมมติผมขยายแค่นี้นะครับผมขยายเท่านี้นะ แล้วก็ คลิกเพื่อแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกว่าการคำนวณ เบื้องต้นใน Excel อันนี้คือหัวข้อนะครับหัวข้อคุณครูจะใส่อะไรนั้นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณครู คลุมดำก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ จากนั้น ตรงนี้เป็นหัวเรื่องนะครับตรงนี้อาจจะเป็น ให้นักเรียนเป็นคำอธิบายนะครับให้นักเรียน ศึกษา เนื้อหาจาก ไฟล์ที่ครูให้แล้วทำแบบฝึกหัด ใน หนัง ในสมุด หรือ ในหนังสือ หรือ ใน Google Form นะครับสมมุตินะครับ พอเนื้อหาเราเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติว่าคุณครูมีแบบฝึกหัดแต่ว่าคุณครูถ่ายรูปเอาไว้นะแล้วก็อัปโหลดไปไว้ที่ Google Drive นะครับ คุณครูก็สามารถแทรกได้โดยแทรกรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วเลือกก็ได้อัปโหลดก็ได้นะครับสมมติว่าเราอัปโหลดนะ แล้วผมขออนุญาตหา รูปนะครับสมมุติเอานะสมมุติเอานะครับสมมุติเป็นรูปนี้สมมุติเป็นรูปนี้นะครับก็ Open มา เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของเรา นะครับเป็นแบบฝึกหัดของเรา ที่ เราทำเป็น รูปภาพมาแล้วให้นักเรียนจดลงในสมุดก็ได้นะครับ จดลงมาในสมุดทำในสมุดก็ได้นะครับนะอันนี้กรณีนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยถ้าคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนจะเห็น หน้าตาของเว็บไซต์เราอย่างไรนะครับคุณครูให้คุณครูคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้นะ แสดงตัวอย่างนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้งครับ นะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่นักเรียนมองเห็นนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือมุมมองโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้คือมุมมองของแท็บเล็ตนะครับว่าถ้านักเรียนใช้แท็บเล็ตดู เอกสารของเราเนี่ยนักเรียนจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับถ้านักเรียนมองถ้านักเรียนดูด้วยจอขนาดใหญ่หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ นะ ดูไปเรื่อยๆครับอันนี้คือแบบฝึกหัดที่เราถ่ายรูปแล้วก็ เอาลงในนี้นะครับถ่ายรูปแล้วก็เอาลงในนี้นะครับนะนักเรียนสามารถดูตรงนี้แล้วก็ทำลงใน สมุดก็ได้นะครับ ถ้าจะปิดไปก็แค่ปิดไปตรงนี้นะครับปิดไปตรงนี้นะ อันนี้สมมุติว่าอันนี้บทที่1เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น ผมจะสาธิตทำบทที่2นะครับก็คือไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วเราก็บอกว่าบทที่2ของคุณครูอาจจะเป็นชื่อเรื่องก็ได้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับโอเค บทที่2นะครับ อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นชื่อบทที่2ของผมนะครับ ผมก็ไปแก้ไขมันก่อนนะครับ อันนี้ขยายได้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นบทที่1บทที่2นะครับบทที่1บทที่2เห็นไหมครับ ถ้าเราอยากให้บทที่2อยู่ข้างหลังนะครับเราสามารถ เลื่อนได้นะเลื่อนได้นะครับตรงนี้นะเมื่อกี้มันเป็นแบบนี้นะครับบทที่2อยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบทที่2ก่อนแล้วถึงเป็นบทที่1นะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นบทที่1มาก่อนเราก็แค่เอาบทที่2เนี่ยครับลากลงมาวางข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าแรกบทที่1และบทที่2นะครับทีนี้ในส่วนของบทที่2นะครับ ผมจะแทรกเป็นวิดีโอ ให้คุณครูดูนะครับก็มาที่ Layout ครับคลิก Layout ครับ จากนั้นเนี่ยก็คลิกที่ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก YouTube เลือก YouTube นะครับ YouTube จะมี2อย่างนะครับก็คือค้นหาวิดีโอกับอัปโหลดแล้ว ไอ้ค้นหาวิดีโอก็คือค้นหาไฟล์วิดีโอนั้นนะครับจากใน YouTube นะครับอัปโหลดแล้วนั่นก็คือ เป็นไฟล์วิดีโอที่เราอัปโหลดลง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับหมายความว่าเรา มีวิดีโอของเราเองนะครับก็ให้คลิกตรงนี้นะแล้วก็เลือกนะครับถ้าเราไม่มีนะคุณครูสามารถค้นหาแล้วก็ แทรกลงไปได้นะครับอย่างเช่น ผมค้นหาคำว่าการคำนวณ ใน Excel นะครับ แล้วก็ผมก็คลิกที่ค้นหาตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมจะเอา คลิปนี้ผมก็คลิกคลิปนี้แล้วก็เลือก เช่นเดียวกันครับเราสามารถขยายได้ครับ ขยายวิดีโอของเราได้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกครับ การคำนวณเบื้องต้นใน Excel นะครับ ให้นักเรียน สมมุตินะครับสมมุติอันนี้เนี่ยผมจะให้นักเรียนทำใน Google Form นะครับ ให้นักเรียนทำใน Google Form นะครับที่เราทำข้อสอบไว้แล้วนะ ก็ ถ้าเราทำเนื้อหาเสร็จนะครับเราก็ มาที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาและเลือกที่ Form นะครับ Form หมายความว่าคุณครูต้องทำข้อสอบที่เป็น Google Form เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมเลือกตรงนี้ครับทดสอบก่อนเรียนนะครับจากนั้นก็ แทรกครับ double click ก็ได้คลิกปุ๊บเลือกแทรกก็ได้นะครับ จากนั้นครับเห็นไหมครับ Google Form ก็จะปรากฏตรงหน้านี้มาให้เรานะครับเราก็ ขยายใหญ่หน่อย ตรงนี้อาจจะย่อมาหน่อยก็ได้นะครับ อาจจะให้เห็นทีละข้ออย่างนี้ครับสมมติทีละข้อ นี่ครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่านักเรียนจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับก็คลิกตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมุมมองของคอมพิวเตอร์นะครับมุมมองของแท็บเล็ตจะเป็นตัวนี้นะครับ นะเห็นไหมครับนี่ครับมีข้อสอบด้วยครับ นักเรียนก็สามารถทำแล้วก็ส่งข้อสอบให้เราได้ นะครับนี่ครับส่งเรียบร้อยแล้ว ดูคะแนนได้ด้วยนะครับ นี่ครับดูคะแนนได้ด้วยนะครับ นะนักเรียนสามารถดูคะแนนได้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อสอบที่ผมทำไว้แล้วนะถ้าคุณครูยังไม่มีคุณครูก็ต้องเข้าไปทำนะครับ อันนี้คือมุมมองของมือถือนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้านักเรียนคลิกดูนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
แบบนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
จากนั้นปิดไปครับ ทีนี้ลืมบอกไปนะครับ สมมุติว่า เวลานักเรียนเข้ามาเนี่ยนักเรียนสามารถกดตรงนี้ได้ครับไปที่หน้าแรกนะครับนี่หน้าแรก ไปที่บทที่1นะครับไปที่บทที่2ตรงนี้นะครับ นะสามารถกดแบบนี้ได้นะครับ โอเค ถ้าคุณครูทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณครูทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเว็บไซต์ของคุณครูพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับให้คุณครูคลิกตรงนี้นะครับเผยแพร่นี้นะครับเผยแพร่ จากนั้นนะครับให้คุณครูเพิ่มที่อยู่เว็บไซต์นะครับ ที่อยู่เว็บไซต์ของเราจะเป็นตัวนี้นะครับ https://sites.google.com/view นะครับ ชื่อของเราจะต่อจาก view ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย จะเป็นวิทยาการคำนวณนะครับ ผมก็ใช้เป็น tbsk1 นะครับ ถ้าเราใช้แบบนี้มันบอกว่ามีคนใช้แล้วนะครับ ผมก็เติมเข้าไปครับ com sci อย่างเงี้ยครับ com sci p c นี่ครับ tb sk1 com sci p 4มันใช้ได้เห็นไหมครับ มันใช้ได้ มันใช้ได้นะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเผยแพร่ เผยแพร่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้คุณครูก็ มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ แต่ว่า คุณครูจะต้อง save ลิงก์ของมันนะครับ ตรงนี้นะครับ save ลิงก์เพื่อส่งให้ผมนะครับ คุณครูคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกกิ๊ก หนึ่งครั้งนะครับ มันจะปรากฏหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะ ลิงก์ของเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วตรงนี้นะครับ ให้คุณครูคลิกที่ตรงนี้ครับ คัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์เสร็จ จากนั้นคุณครูก็เข้าไปในไลน์ส่งลิงก์นี้มาให้ผมนะครับ นะส่งลิงก์นี้มาให้ผม ผมจะได้เอาลิงก์ของคุณครูเนี่ยไปแปะไว้ใน คลังความรู้ของโรงเรียนของเรานะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ยากครับ เพียงแค่ แป๊บเดียวนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ของตัวเองแล้วนะครับ อันนี้ผมสอนเบื้องต้นก่อนนะครับ ด้วยความฉุกละหุกของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครต้องการที่จะทำให้ได้มากกว่านี้ ใครต้องการที่จะทำเยอะกว่านี้ คุณครูก็มาถามผมได้นะครับ หรือว่าคุณครูสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเรา มีการแก้ไข นะครับ เรามีการแก้ไขนะ แก้ไขเสร็จเราก็ต้องมาเผยแพร่นะครับ แก้ไขเสร็จมาเผยแพร่ คลิกเผยแพร่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ เว็บไซต์ของคุณครูก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ การมีเว็บไซต์ของตัวเองไม่ยากนะครับ คุณครูสามารถทำได้โดยเวลาอันสั้นผ่าน Google Site นะครับ เพราะว่ามันมี เครื่องไม้เครื่องมือที่ อำนวยความสะดวกให้เราทำอยู่แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคน ทำเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ โอเค อย่าลืมส่งลิงก์ให้ผมนะครับนะอย่าลืมส่งลิงก์ของคุณครูให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ